สวัสดีครับ หลังจากผลเสมอของทีมจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บุกไปเสมอกับเวสต์แฮม สองประตูต่อสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด มันทำให้ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะเซาแธมป์ตันได้ ทัพหงส์แดงจะทำคะแนนตามจี้ตูดแมนซิตี้เหลือเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น และต้องไปวัดกันในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟซึ่งพวกเขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้เท่านั้นและไปลุ้นให้แมนซิตี้ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ซึ่งแน่นอนว่ากุนซือของแอสตันวิลล่าอย่างสตีเว่น เจอร์ราร์ดตำนานของลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะตอบรับแรงปรารถนาของเหล่าสาวกหงส์แดงอย่างเต็มที่ และเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหยุดแมนซิตี้ให้จงได้ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง เอ วาย ยี่สิบสี่ แบรนด์น้องใหม่มาแรงมีครบครันทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ฝากถอนไวแฟร์กับผู้เล่น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยย้อนกลับไปในสมัยที่ยังเป็นนักเตะ สตีเว่น เจอร์ราร์ดนั้นลงรับใช้ลิเวอร์พูลไปถึง เจ็ดร้อยสิบ นัด ตลอด สิบเจ็ด ปี สิบเจ็ด ฤดูกาลเต็ม ซึ่งเจอร์ราร์ดพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์มามากมาย และตั้งแต่แชมป์ เอฟ เอ คัพ สองสมัย แชมป์ลีกคัพ สาม สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย แชมป์ยูฟ่าคัพ หนึ่ง สมัย และแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีก หนึ่ง สมัย แต่ทว่าตลอด สิบเจ็ด ปีของสตีเว่น เจอร์ราร์ดกับลิเวอร์พูล เขากลับไม่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งมันก็ทำให้เจอร์ราร์ดกลายเป็นนักเตะระดับตำนานเพียงไม่กี่คนบนโลก ที่ไม่เคยคว้าแชมป์ลีกได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต ซึ่งครั้งที่ใกล้เคียงกับคำว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุดของสตีเว่น เจอร์ราร์ดในสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลก็คงจะหนีไม่พ้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ โดยในเวลานั้นลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่นำทัพมาโดยกัปตันทีมอย่างสตีเว่น เจอร์ราร์ดสามารถโชว์ผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของพวกเขา พวกเขาไม่แพ้ใครเลย สิบหก นัดติดต่อกันในลีก ซึ่งแบ่งเป็นชนะ สิบสี่ นัด และเสมอไป สอง นัด และที่สำคัญในช่วงโค้งสุดท้ายลิเวอร์พูลนั้นเก็บชัยชนะรวดถึง สิบเอ็ด นัดติดต่อกัน โดยในเวลานั้นใครๆต่างก็คิดว่าลิเวอร์พูลในชุดนั้นกำลังจะทำลายคำสาปยาวนาน ยี่สิบสี่ ปี กับการที่ทัพหงส์แดงไม่เคยคว้าแชมป์ลีกได้เลย แต่ทว่าในท้ายที่สุดจุดพลิกผันในฤดูกาลนั้นก็เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในเกมที่ สามสิบหก ของฤดูกาล เมื่อพวกเขาต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี โดยในช่วงที่ใกล้จะจบครึ่งเวลาแรก สตีเว่น เจอร์ราร์ดนั้นจับบอลพลาดก็จะลื่นล้ม และทำให้โดนเดมบ้าบาฉกบอลไปยิงขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนที่ในเกมนั้นผลจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ศูนย์ประตูต่อสองของลิเวอร์พูล และทำให้โมเมนตัมและขวัญกำลังใจของทัพหงส์แดงสูญเสียอย่างหนัก ซึ่งในเกมต่อมาลิเวอร์พูลก็สะดุดเสมอกับคริสตัลพาเลซสามประตูต่อสาม ทั้งที่นำไปก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์ และพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งในปีต่อมาสตีเว่น เจอร์ราร์ดก็โบกมืออำลาลิเวอร์พูลและแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบหก กับ แอล เอ Galaxy ซึ่งเชื่อเถอะครับว่าการที่นักเตะระดับตำนานอย่างสตีเว่น เจอร์ราร์ดไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้กับลิเวอร์พูลตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่เขาลงรับใช้สโมสร มันจะต้องเป็นแผลที่ฝังอยู่ภายในใจของเจอร์ราร์ดอย่างแน่นอน แต่ทว่าในเวลานี้แผลภายในจิตใจของเขาอาจจะถึงคราวที่ได้รับการเยียวยาแล้วก็เป็นได้ เพราะช่วงเวลาจังหวะสถานการณ์ต่างๆ มันช่างเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเราก็มีคนเขียนบทละครเรื่องหนึ่งเอาไว้ กับการที่แมนซิตี้พลาดสะดุดเสมอและทำให้ลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ที่จะตามจี้เหลือเพียงแค่หนึ่งคะแนน และไปวัดกันต่อในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งทีมที่จะมาหยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทัพของอดีตตำนานหงส์แดงอย่างสตีเว่น เจอร์ราร์ดนั่นเอง โดยภารกิจของเขาคือทำยังไงก็ได้ให้แมนซิตี้ไม่ได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะยันเสมอหรือชนะเลยก็ได้หมดทุกอย่าง แต่ขอแค่อย่างเดียวแค่แมนซิตี้ไม่ชนะเท่านั้น และให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดที่เหลือ เพียงเท่านี้ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลก็จะพังอาจปาดหน้าแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้สำเร็จ และถึงแม้ว่าสตีเว่น เจอร์ราร์ดจะไม่ได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูล แต่ถ้าเขาหยุดแมนซิตี้ได้จริงๆ นั่นก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เขาช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ และมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เยียวยาจิตใจของสตีเว่น เจอร์ราร์ดกับแผลที่ติดค้างอยู่ภายในใจของเขาได้มากพอสมควร สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับภารกิจเสี่ยงตายหยุดแมนซิตี้ ถ้าเจอร์ราร์ดหยุดแมนซิตี้ได้ลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ